สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 29 เมษายนจะวันนี้วันศุกร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน วันศุกร์สิ้นเดือนด้วยนะจ๊ะระมัดระวังให้ดีนะคะในการเทรดวันนี้นะคะ เมื่อคืนไหมเมื่อคืนหรือเมื่อเช้า คุณลุงพาเวลพูดอะไรทำไมทองบึบวับใช่ไหมคะ คุณลุงพาเวลบอกว่าจะยังคงทำ QE ไว้แล้วก็ซื้อบอนด์เพิ่มนะคะ เลยทำให้ตัวของ bond yield นั้นปรับตัวลงแรงนะเมื่อคืนทองก็ดีดขึ้นไประดับหนึ่งนะจ๊ะ แต่ดีดขึ้นไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงนะคะ ราคามันก็โดนกดลงมาอีกทีนึงเนี่ย มันก็จะยังไม่หลุดกรอบนะ กรอบไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวของ มุมมองที่ Time Frame Daily นั้น ราคานะคะดีดไปดีดมาแล้วก็มาอยู่ที่เดิมนะคะ ที่เราเริ่มวิเคราะห์เมื่อวานหมายความว่าอะไรหมายความว่ามัน sideway นั่นเองแล้วมันยังวิ่งอยู่ในกรอบนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ก็ดูแบบเฮ้ยแท่งแดงลงมาแล้วเนี่ยจะลงมา test support อีกรอบหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เราบอกเมื่อวานคือข้างบนมีสัญญาณกดดัน red dot แต่ข้างล่างยังไม่มีสัญญาณกดดัน blue dot เพราะฉะนั้นถ้าแรงซื้อมันไม่มีอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะกดราคาลงได้ แต่อันนี้มันเป็นมุมมองใหญ่นะจ๊ะ เทรนด์เขาก็ยังกึ่งๆเป็นขาขึ้นกับขาลงเนาะก็อย่างขาเป็นขาขึ้นแต่ไม่ confirm นะคะแล้วก็ดูจะหมดแรงขึ้นประมาณนั้นนะคะ แต่วันนี้ล่าสุดนะคะ สัญญาณเทรนด์ CCI บ่งชี้ว่า แรงซื้อนั้นก่อตัวมาใกล้เต็มนะคะ แต่ยังไม่เต็มนะ แต่แรงขายนั้นไม่มีเลยนะคะ ที่ time frame นี้ แต่ที่ time frame ย่อยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อย ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ หลังจากเมื่อช่วงตีหนึ่งกว่าๆนะคะ คุณพาเวลประกาศข่าวมาก็ราคาก็ดีดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการทดสอบ resistance เดิมคือ 1785.47 นะคะ แล้วก็ทดสอบไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงแหลมขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ ดูไม่ผ่านนะ เพราะแท่งถัดมาปรับตัวลงมามุดลงมาใต้ support นี้อีก เอ้ยขอโทษค่ะ resistance นี้อีกรอบนึงมันก็อาจจะมองว่าเป็น turn เป็น support ได้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน แล้วทีนี้เราเห็นตัวนี้สัญญาณกดดัน red dot มา ตอนนี้ราคาก็ปรับตัวเข้ามาในกรอบ ก็คือมันจะวิ่งอยู่ในกรอบ แสดงว่ามันไม่ผ่าน resistance นี้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะลงต่อมาถึงสุดกรอบล่างเหมือนเดิมหรือเปล่านั้นมาดูกันนะคะ เทรนนะคะยังขาเป็นขาลง แต่ว่ายังไม่ confirm นะ อันนี้คือที่มุมมองที่ 4 ชั่วโมง CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายมาเต็มนะจ๊ะ อีกครึ่งชั่วโมงแท่งนี้จะจบก็ตามดูอีกทีแล้วกันว่า แรงขายที่มาเต็มเนี่ยมาได้ต่ออีกหรือเปล่า มาต่ออีกก็นะ มา test ที่เดิมได้นะคะ support สำคัญที่มีโอกาสลงมา test วันนี้สูงอีกรอบนึงคือ 1762.48 นะคะ หรือแถวๆ 1764 นั่นแหละ คือแนวรับเดิมเมื่อวานนั่นเองที่มันไม่ผ่านนะจ๊ะ มีโอกาสสูงอยู่ทีเดียว เพราะว่าตอนนี้แรงกดนั้นเยอะมากนั่นเองนะคะ support สำคัญบอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วก็ในเคสที่แบบมาต่อได้เรื่อยๆของ แรงขายนะคะ ถ้าหลุด แนวนี้มีโอกาสลงไปได้อีกเลเวลไหนนะคะ เลเวลถัดไปของ support นะคะ ในเคสที่แบบว่าวันนี้แรงขายใน time frame นี้เยอะจริงๆ แล้วสามารถหลุด support เก่าที่มันเคยติดอยู่ก่อนหน้านี้ได้นะคะ เลเวลถัดมาคือ 1762.48 นะคะ แถวแถว เส้น MA 200 ของ time frame 4 ชั่วโมง แต่ว่าระยะสวิงด้านล่างสุดวันนี้นะคะ indicator วัดให้ที่ 1742.27 นะ มีโอกาสที่จะลงมาข้างล่างได้อยู่นะ แต่ว่าในเคสที่มันต้องหลุด support นี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการหลุด support นี้ได้คือแรงขายเขาต้องมาได้เต็มที่ ในแท่ง 4 ชั่วโมงถัดๆไป แต่ว่าขอให้เขา test ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตามดูนะคะ โอเค อันนี้คือมุมมองที่ time frame 4 ชั่วโมง ทำไมถึงบอกว่ามีโอกาสลงมาข้างล่างได้ เพราะว่าตัวสัญญาณ over ทางฝั่งขาลงนั้นมันยังเป็นสัญญาณแบบ baby มันยังลงไม่สุดนั่นเอง ในกรณีที่แรงซื้อมันตกเรื่อยๆ ใน time frame 4 ชั่วโมง มันก็มีโอกาสที่จะ test ลงต่ำได้ แต่เงื่อนไขคือขอให้ผ่านตรงนี้ก่อน ถ้าไม่ผ่านล่ะ โอเค ถ้าไม่ผ่านล่ะ เดี๋ยวไปดู H1 H1 ตอนนี้ก็นะ ขึ้นไปติดทำกรอบ H1 ล่าสุดอยู่ที่ High ใหม่นะ 1789.83 นะจ๊ะ แล้วก็ มีการทิ้งตัวลงมาของราคา นี่คือคาดว่าน่าจะปิดทำกำไรกันนะคะ ใคร sell อยู่ก็คงจะแบบ เฮ้ย ดูร่าเริงใจเนาะ <laughs> แต่ support ที่อยู่ใกล้ๆนะคะของ Time Frame H1 ตอนนี้คือตรงนี้นะจ๊ะ พิจารณาเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งเริงใจเดี๋ยวลงไม่ถึงแล้วแบบยึกยักยึกยักก็จะใจหายอีก คือ 1770.17 นะคะ อันนี้คือ support ย่อยของ Time Frame H1 นะคะ ก็พิจารณาเก็บแถวนี้ก่อนก็ได้นะจ๊ะ มาดูเทรนด์ก็อย่างเป็นขาลงแล้วสัญญาณเทรนด์ CCI ก็บ่งชี้ว่าแรงขายมาเยอะแล้วก็แรงซื้อไม่มีนะคะ แม้ว่าจะมีตัวสัญญาณกดดันตรงนี้คือมันอาจจะทำให้เริ่มแบบ ชะลอในการลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าดูลักษณะเหมือนแบบแท่งยาวหลายแท่งสีแดงเนี่ยคือเป็นลักษณะของเทขายทำกำไรของนักลงทุนได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น support สำคัญแถวนี้ก็ มองว่าเป็นไปถึงนะจ๊ะ กับตรงนี้ แต่พอมาจอดตรงนี้แล้วให้ระมัดระวังก่อนนะ คือ 2 แนวนี้นะจ๊ะ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า โดยเฉพาะตามดูแท่ง4ชั่วโมงกับแรงขายนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขา over แล้วนะเมื่อวาน แต่แค่ time frame 4ชั่วโมงอ่ะเขายังไม่ over นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าแท่ง4ชั่วโมงเนี่ยแท่งราคามันมุดลงใต้รั้วได้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ test อันนี้แล้วก็หลุดลงมาข้างล่างได้อยู่เหมือนกันนั่นเองจ้ะ โอเค 30อ่ะ 30 ก็ balance ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะเทรนอย่างเป็นขาลงสัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงขายยังเยอะอยู่ แรงซื้อไม่มีนะจ๊ะ ก็เหมือนเป็นการปรับตัวลงทางเทคนิคนะ หรืออาจจะเป็นแรงเทขายจากที่แบบเมื่อวานมันขึ้นไปเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ครับ M15 เหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ดูไม่ยากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าให้ตามดูอีกทีว่ามุดลงใต้รั้วสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าหลุด support ย่อยนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็เลเวลถัดมาของ support คือ 1762 เนาะ แต่ support ใกล้ๆคือ 1770 นะ โอเค เห็นแล้วล่ะข้างล่าง มาดูในเคสที่แบบว่าเขาไม่ผ่าน support ย่อยเมื่อกี้ เพราะว่าตัวที่ time frame daily แรงขายก็ไม่ได้เยอะไง เพราะถ้าสมมติว่าในเคสที่ 4 ชั่วโมง มันมาเยอะตอนนี้แล้วถัดไปของแท่ง 4 ชั่วโมงอ่ะมันเริ่มตก มันก็จะวิ่งเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับ คือกรอบระหว่าง 1762.48 กับ 1785.47 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเลเวลถัดไปของ resistance เนี่ยก็มีนะ ก็คือถ้าถัดจาก resistance 1785 ก็จะเป็น 1789.83 นะคะ แล้วก็กรอบข้างบนสูงสุดที่แบบเป็นแข็งแรงเลยของเขาก็คือ 1797.78 แล้วก็สุดระยะสวิงนั้นอยู่ที่ สุดระยะสวิงก็ไม่สูงมากนะคะ ก็คือตอนนี้เริ่มโดนกดดันลงมานั่นเองนะคะ อยู่แถวแถว 1801.94 แต่ก็บอกไว้เผื่อในเคสที่แบบเฮ้ยเขามุดลงรั้วลงไม่ไหวจริงๆ เขาก็อาจจะดันขึ้นใหม่ได้อยู่นะ แต่ว่ามุมมองภาพรวมแล้วคือถ้าหลุดเข้ามาในกรอบ 4 ชั่วโมงแล้วก็สามารถพิจารณาเล่นในกรอบนี้ได้นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสลงมา test support ข้างล่างได้ค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้วันศุกร์แล้วทุกคนก็อย่าลืมติดตามข่าวสารแล้วก็ระมัดระวังในการเทรดนะคะ เคลียร์ position ได้ก็เคลียร์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ